สวัสดีครับพบกับผมปีชาเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWin Pool นะครับวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องข้อดีของสระว่ายน้ำแบบ overflow หรือน้ำล้นนะครับ overflow หรือน้ำล้นข้อดีของเขาก็คือ น้ำผิวหน้านะครับถ้าทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือ น้ำล้นก็คือ นะครับน้ำที่ผ่านจากการกรองเสร็จเรียบร้อยดันเข้ามาในสระว่ายน้ำเนี่ยผ่านทางหัวจ่าย นะครับซูมให้ดูที่หัวจ่ายนะครับ สระว่ายน้ำนะครับที่เป็นแบบน้ำล้นก็จะดันขึ้นมา ดันขึ้นมาก็ต้องล้นนะครับตามชื่อของเขาเลย พอมันล้นออกมาเนี่ยน้ำผิวหน้าที่เป็นฝุ่นที่เป็นตะกอนที่เป็นใบไม้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะดันออกมานะครับที่รางน้ำล้นรางน้ำล้นที่เราเรียกว่า gating นะฮะมันก็จะ บางคนก็จะวางแบบไม่ต้องมีหินนะครับแต่ว่าแบบนี้เขาก็จะมี ก็จะวางราง gating ไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับแล้วก็น้ำก็จะไหลลงที่รางแล้วก็ไปที่ surge tank นะครับหรือถังสำรองน้ำแล้วก็จะเอาไปกรองนะครับ การบำบัดนะครับการไหลเวียนต่างๆเนี่ยมันก็จะดูสมบูรณ์กว่านะครับ น้ำจะล้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเสียงของน้ำนะครับเหมือนเสียงน้ำตกนะครับมีการเคลื่อนไหวนะครับมี movement มี ลักษณะของอะไรที่เคลื่อนที่นะครับอยู่ตลอดไม่หยุดนิ่ง มันเป็นเสียงเหมือนน้ำตกนะครับมันเสียงเหมือนเสียงของธรรมชาตินะครับนี่คือข้อดี ก็จะได้ feel แบบธรรมชาติมากกว่าที่เป็นแบบ skimmer ติดตามข้อดีของสระ skimmer ในตอนถัดไปครับสำหรับผมวิชาวันนี้นะครับฝากทุกท่านนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารนะครับต่างๆสำหรับผมปีชาวันนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ